ค่อยค่อย ค่อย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  ค่อยค่อย โอ้ย มือกะมาบังกล้อง พี่น้องบ่เห็นชัดเจน โอ้ย ค่อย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  เอาขึ้นบ่ได้ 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 ครับผม สวัสดีครับพี่น้องผม บ่าวไก่โคกดอนบกพาเลาะมื้อนี้ พาเลาะพี่น้องมายิงปลาอีกครับ มารับชมกันเบิ่งว่ามื้อนี้บ่าวไก่สิหมานปลาจักตัวบ่ มาอักอยู่นำพุ่มครับ นั่งอยู่นำเป็นฝั่งเซฝั่งห้วยเฮานี่ล่ะครับ มื้อนี้อากาศลมแฮงพี่น้องผม เป็นครึมๆ จักสิเห็นปลาบ่เห็น เอา เห็นบ่เห็นจั่งใดก็จั่งถ่ารับชมเบิ่งเด้อพี่น้องผม ว่าบ่าวไก่สิหมานปลาพอตัวบ่มื้อนี้ จั่งใดจั่งถ่าติดตามรับชมเบิ่งครับ เห็นปลาดู่ตัวหนึ่งครับพี่น้องอยู่นี่ เดี๋ยวบ่าวไก่สิค่อยๆลงไปครับพี่น้อง มาลุ้นมันกับบ่าวไก่ว่ามื้อนี้บ่าวไก่สิหมานปลาบ่ สิได้ยิงปลาบ่ นี่ครับ อยู่ใกล้ๆนี่ครับ ถ้าลุ้นไปนำบ่าวไก่เด้อพี่น้อง ว่าบ่าวไก่สิหมานบ่มื้อนี้ โดนครับพี่น้อง โดนครับ โดน โดน โดนครับ ดึงยึกๆเลยครับ ไปไสล่ะ เอา โดนอยู่ครับ ยังอยู่ครับ ยังอยู่ ปลายังอยู่ครับ ปลายังอยู่ ปลายังอยู่เลยครับ ตอนนี้ ปลายังอยู่ครับ ปลายังอยู่ เดี๋ยว โอ้ ดิ้นแฮงครับพี่น้อง ดิ้นแฮงครับ ดิ้น โอ้ย ดิ้นแฮง ดิ้นแฮง ถ้าลุ้นไปนำบ่าวไก่ครับพี่น้อง โอ้ย พุ่น พุ่น อยู่ในทางพุ่นครับ เดี๋ยวบ่าวไก่สิค่อยดึงกันมานะครับ พี่น้องเห็นบ่น้อครับ วืดวืดขึ้นพุ่น วืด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 พุ่น นั่นครับพี่น้อง พุ่น พุ่น ดิ้นแฮงอยู่ครับ ดิ้นแฮงอยู่ วืด อุ๊บ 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 พุ่น พุ่นครับ พุ่น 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 เดี๋ยว บ่าวทีมตกกกไม้อยู่ทางพุ่นครับ ไปเบิ่งกันครับพี่น้อง ไปลุ้นนำกันครับ ไปเบิ่งนำบ่าวไก่ครับพี่น้อง เบิ่งนำบ่าวไก่ครับ โอ้ย หลอดถึง โอ้ย โอ้ย ตาย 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 เกือบปีนพี่น้อง เกือบปีน เกือบฮอดน้ำ พาพี่น้องนำมาเบิ่งปลา โอ้ย โอ้ย มันพาแหลมไป พาไม้ไป นี่ครับพี่น้อง เข้าเต็มๆครับ เข้าเต็มๆ กำลังลงมาเอาปลาครับพี่น้องตอนนี้ทุลักทุเล ระยะทางก็ เข้าเต็มๆครับ เข้าเต็มๆเลยครับ อืดอืดอืดคอยคอย คอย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  คอยคอย โอ้ยมือกะมาบังกล้องพี่น้องบ่เห็นชัดเจน โอ้ยคอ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 ย เอาขึ้นบ่ได้เอาขึ้นบ่ได้ เอาขึ้นบ่ได้ ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้ว โอ้ย เอ้ยหมานอีกแล้วครับมื้อนี้ปลาอ้วนๆหนาเต็มๆ ปลาอ้วนๆนะครับ เดี๋ยวบ่าวไก่หาสองทางขึ้นก่อนพี่น้อง ขึ้นยากลำบากครับโอ้ย ลูกปืนเขานี่ครับคัดโค้งไว้อย่างดีเลย โอ้ยถอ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 ย เบิ่งที่ละพี่น้องบูปลาบูดงลงมาครับ เกือบกับพ่อเกือบถิ่มสะใส่ยาหยังเลย ขึ้นฮอดโคกระบาดนี่ นี่ขึ้นฮอดโคกแล้ว บ่าวไก่หมานแล้วพี่น้อง อู้ใหญ่กว่ามือนะเด้ครับปลาตัวนี้ ใหญ่กว่าครับใหญ่กว่า อึบ แบบใหญ่แบบอ้วนเลยครับ อ้วนเลย มันนะครับมันแล้วมันอ้วเกือบบ่ถือครับ เกือบบ่ถือพี่น้องผม บ่าวไก่เล่งใส่จังสี เล่งใส่แถวนี้เข่าทั้งหลังเกือบบ่ถือครับเกือบบ่ได้ แต่เบิ่งแผลสอดเพิ่นก่อนเพิ่นสอดใส่ถือกลางๆมันนะครับมื้อนี้ ถ้ารุ่นไล่ต่อไปครับว่ามื้อนี้สิมีอีกบ่มา บ่าวเตอร์บ่าวทีมเพิ่นหยุดงานครับมื้อนี้เพิ่นก็เลยมานำ ถ้าติดตามรับชมกันอีกครับว่าบ่าวไก่สิมานอีกบ่พี่น้องอุ้ยมานเด้อครับมื้อนี้ แบบใหญ่ ตัวนี้ก็สิในระหว่าง2กิโลกว่าซ้ำเก่าครับ2กิโลหน่อยๆ2กิโล2ขีดอย่างหลายเบิ่งในกล่องอาจสิตัวน้อยเนาะพี่น้องแต่ว่ากะ4นิ้วก็เหลือพุ่นนี่พี่น้อง กำกับพี่เด้อครับบ่าวมือบ่าวไก่ก็ใหญ่เติบ ถ้าติดตามรับชมกันดีครับผม
มาไม้ไหมครับพี่น้องผม มีแต่ลูกชะโดครับนั่นครับคู่หนึ่ง พี่น้องเห็นบ่น้อมันเงาแสงเนาะพี่น้องเนาะ ลูกชะโดครับ บ่าวไก่พอจะเห็นสองตัว ก็ซ้ำแขนนี่แหละครับพี่น้องผมลูกปลาชะโด นี่ครับหม่องกลางๆน้ำนี่ครับ เห็นดำๆอีกสองตัวครับสองสามตัว พี่น้องเห็นบ่ครับ อยู่ใต้น้ำครับตัวลายๆนี่ครับกำลังขึ้นอีกตัวหนึ่ง นะครับ ใส่น้อยครับ แต่ว่าส่ำนี้กะแยกคอกออกจากแม่แล้วครับ แต่ว่าตัวแม่ยังบ่ทันได้เห็นเลยครับพี่น้องผม หมายนี่มีแต่ลูกครับ ตัวใหญ่ทันได้เห็นเลย กำลังจะโผล่แล้วครับ โผล่กึ๊บ ตัวนี้อีกครับ นี่ตัวหนึ่ง กึ๊บ หมายนี่มีแต่ลูกครับ บ่าวไก่ถ่าลุ้นเบิ่งตัวแม่อยู่ ว่าจะมีบ่ นี่ขึ้นนี่อีกพี่น้องครับนี่ ขึ้นปลายไม้นี่ครับตัวหนึ่ง สามตัวสี่ตัวแล้วครับ ลูกชะโด บ่าวไก่กับว่านได้ขึ้นปืนไว้เลยครับ พอจะขึ้นต้นไม้มาหาที่นั่งแล้วก็มีแต่ลูก ถ้าติดตามรับชมเบิ่งครับว่าจะมีตัวใหญ่ให้เฮาได้ยิงจักตัวบ่ หมายนี้ นี่ครับ ไหลรวยๆ มาอีกตัวหนึ่งพี่น้องผมนี่ ขึ้นง่าไม้เลยครับ โอ้ หมายนี่ลูกชะโดหลายพี่น้องผม แต่ว่าบ่ทันเห็นตัวใหญ่เป้าหมายเลย บ่มีหยังจักตัวตัวใหญ่ มีแต่ตัวน้อยๆ เดี๋ยวบ่าวไก่สิซุ่มเบิ่งครับว่าจะมีตัวใหญ่ขึ้นบ่ จั่งใดจั่งถ้าติดตามรับชมกันอีกทีหนึ่งเด้อครับผม
ยิงเข้าไปแล้วครับพี่น้องผม สายบ่แล่นบ่ติงเลยครับ มิดจีดี จักสิถืกบ่ถืก ถ้าติดตามเบิ่งอีกครับ ครับผมพี่น้อง มื้อนี้หมานตัวเดียวครับ หมานชะโดตัวเดียว เอาขึ้นกกไม้ไปนำ จนแห้งพี่น้องผม แห้งแข็งเกลือเดือเลยครับ จนแห้งแข็งเกลือเดือเลย ตัวนี้สรุปได้ว่า 2 กิโล 5 กรัมบ่ เกือบ 5 กรัม 2 กิโลเกือบ 5 4 หน่อยๆ 2 กิโล 4 ครับ ถือว่าเป็น 2 กิโล 4 ขึ้นดีครับพี่น้อง แต่ว่าอยู่ในอันกล้องอาจจะเห็นบ่ชัดเจน เพราะว่ามันเงาแสงครับพี่น้องผม มันเงาแสง มันแนมบ่เห็น บ่าวไก่หมุนเข้าไป ไปนั่งพักหนึ่งก็พอดีเพิ่นขึ้นให้เห็น เอา หมานๆ ครับมื้อนี้ จั่งใดก็ฝากพี่น้องติดตาม เป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่โคกดงบกพาเลาะนำแหน่เด้อครับพี่น้องผม บ่ว่าแต่ยิงปลา บ่ว่าแต่ไปเฮ็ดหยัง ขอบบุญขอบคุณพี่น้องผมหลายๆ ที่ติดตามรับชม เป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่เนาะครับเนาะ สุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงสุผู้สุคนเด้อครับพี่น้องผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ